2 วัน 2 วัน
2 วันไม่เจอป๊า 2 วัน
2 วันวันเดียวมั้ง
อ๋อวันเดียว
วันเดียวเมื่อวานยังเจออยู่เลย
เจอป๊าวันหนึ่งไม่เจอไม่กี่วัน4
เมื่อวานเจออยู่เลย
วันนะ
จะไปเจอแบบนี้นานมาก
ไม่เจอแบบนี้นะเจอแบบนี้แล้วอ้อนนะ ไอเด็กเวอร์ไอเด็กเวอร์ออกกล้องอะไรกันมันเวอร์ออกกล้องแล้วมันเวอร์โอ้ยให้รู้ว่าฉันเป็นหมาที่รัก ที่รักที่สุดแล้วก็รักแม่ที่สุดเหรอคะ เวลาได้เวลา ได้เวลา ได้เวลาไปแล้วได้เวลาไม่ให้จับแล้ว ได้เวลาได้เวลาไหมหนึ่งสองสามได้เวลาแล้วอ้าวไม่ไปแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอลูก โอเคโอเคเหนื่อยแล้วแล้วเหนื่อยแล้วเหรอโอเคมา โอเคมานั่งกับแม่แม่มา มานั่งกับแม่มานั่งกับแม่โอเค มานั่งกับแม่ครับ ลูกจ๋าแม่ก็คิดถึงหนูครับ แม่ก็คิดถึงหนูครับเดี๋ยวเราป๊ากลับมาก่อนนะ โอเคของแม่
ยังไม่เสร็จสักทีนะจ๊ะ เมื่อไหร่จะได้อยู่เนี่ย อื้อหือ